สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะพามาดูรถตาไข่ครับผม หลายคนกะว่าให้มาย้ำเลขรถตาไข่ให้แน่ บ่าวหน่องอะนะครับเด้อ มาเบิ่งครับเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ อาจจะแปลกหน้าแปลกตานะครับเนาะนี่ครับ เลขรถตาไข่ ทุกคันที่มีเลขครับ เลขรถตาไข่ทุกคันที่มีเลขนะครับ ก็มีทั้งออกแล้วแล้วก็ยังบ่ทันได้ออก นะครับเนาะ แต่ที่น่าขนลุกที่สุด มีอยู่คันหนึ่งครับ ออกลาวไป วางวันพุธแม่นบ่ วางวันพุธครับผมออกลาวไปวันพุธสี่ตัวเต็มเต็มเลยครับแต่บ่าวหน่องบ่ได้เอะใจ บ่าวหน่องบ่ได้เอะใจบ่าวหน่องเบิ่งอยู่ เลขรถตัวนี้ สิมาไทยหรือสิมาลาวเนาะบ่าวหน่องก็บ่ได้เอะใจใดๆเพราะว่า น้องเหมียวไปเล่น แล้วก็รถคันนี้ก็ตกลงข้างล่าง ขนาดอยู่ข้างบนเด้ตกลงมาเดี๋ยวบ่าวหน่องพาไปเบิ่งครับว่าเลขรถอีหยัง นี่ครับเลขรถไถคันนี้ครับ ออกลาวมื้อนั้นครับสี่ตัวเต็มๆครับ ศูนย์ เลขลาวออกศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง เลขรถที่น้องเหมียวเล่น สองศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ นี่ออกลาวไปหมาดๆครับ ออกลาวไปหมาดๆแต่กับบ่แน่เด้อาจสิมาเลขใหญ่ก็ได้เด้ สองเจ็ดศูนย์สองนี่ เจ็ดศูนย์สอง ออกลาวไปบ่แน่ครับอาจสิออกไทยก็ได้ งวดที่แล้วนี่ครับ แปดเก้า แปดเก้าเนาะรถคันนี้ออกสองสองรอบละ นะครับด้านข้างก็เป็น แปดเก้าเนาะ นี่คือขั้นแรกที่เคย ที่เคยออกเนาะครับเนาะแปดเก้ากับหนึ่งเจ็ด เนี่ยแปดเก้ากับหนึ่งเจ็ด ที่เคยออกแล้ว นี่ครับหนึ่งเจ็ดออกงวดนั้น งวดนั้นก็มาออกแปดเก้างวดนี้ก็มาออกโอ้งวดนั้นออกเก้าแปดเนาะ งวดนี้ก็มาออกแปดเก้าครับ บ่แน่ครับงวดนี้อาจจะออกอีกก็ได้นะครับเนาะ แล้วก็ เหลือคดีพันออกนี่ นี่ หนึ่งหนึ่งห้านี่ หนึ่งหนึ่งห้านี่ยังว่าพันออกนะครับเนาะ ก็อย่าลืมนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปให้เบิ้ลแล้วครับว่าเลขมีตัวใดเนี่ย แล้วก็ที่รถมอเตอร์ไซค์ครับออกไปวังหันครับ แปดเก้านี่ครับแปดหกเก้าเหลือหกเก้าบ่ทันออก เหลือหกเก้าพันออกแปดหกก็ยังบ่ทันออกนะครับเนาะ แปดเก้าออกไปแล้ว นะครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะมันเป็นแนวทางครับแล้วก็ รถเก๋งคันนี้ครับ รถเก๋งคันนี้ออกวันนั้นออกเก้าสาม นี่ครับ มันออกเก้าสาม ลองครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งพิจารณาไปนำกันครับเบิ่งไปนำกันฟังบ่าวหน่องเว้าไปนำ แล้วก็ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ก็ออกสองรอบเมื่อนั้นก็ออก เก้าศูนย์นอนแล้วก็ หกเก้าศูนย์ นี่ครับ คันใหญ่ บ่าวหน่องก็มาสรุปเลขก็เหลือคันนี้บ่ทันออกนี่นี่ เก้าห้าศูนย์นี่ เก้าห้าศูนย์ก็ยังบ่ทันออกเนาะครับเนาะ แต่ออกออกแต่เก้าศูนย์ เดี๋ยวบ่แน่ได้งวดนี้อาจจะมาอีกก็ได้ บางคนก็บอกว่า มันเลขหลายโตบ่าวหน่องเอ้ยซื้อนำบ่ไหวดอก บ่าวหน่องบ่ได้ว่าให้ซื้อนำเบิดซุโตครับ ให้เลือกเอาเฉพาะคันที่เฮามักเลขที่เฮาชอบครับ นะครับแล้วก็อีกคันนี้ครับ หกแปด หกแปดศูนย์ห้านี่ก็บ่ทันออกนี่ ว่ามันออกแปดเก้า บ่แน่เด้ อาจสิกลับหัวก็ได้หกแปดศูนย์ห้า นะครับเนาะนี่ยังพันออกแล้วก็คันนี้คันใหญ่เนี่ย คันนี้ นะมาเบิ่งชัดๆคันนี้เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งนี่ครับเก้าหนึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ยังพันออก มันจะมีเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งห้ากับเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเนาะมีเลขเบิ้ลอยู่ หนึ่งหนึ่งห้ากับเก้าหนึ่งหนึ่งนี่แหละที่ยังบ่ทันออก นะครับเนาะ กับบ่เนี่ยหรือว่าเก้าหนึ่งมันเคยออกแล้วมันได้เนาะ จำบ่ได้คือกัน แล้วก็คันนี้ครับออกไปแล้วครับงวดที่แล้ว ออกไปงวดที่แล้วครับเดี๋ยวล่ะ สามศูนย์นะ สามหกศูนย์รถคันนี้ สามหกศูนย์ครับ สามหกศูนย์รถแมคโครเนี่ยจะเป็นแมคโครนี่มันจะเป็นรถ ครับเดี๋ยวบ่าวหน่องเบิ้งทางหลังก่อน มีเลขรถใหญ่บ่โอ้ บ่าวหน่องก็บ่ได้เบิ้งครับ นี่ครับ จังว่าบัดนี้ หกสามโตบัดนี้ หกหกหกหนึ่งครับผม หกหก หกหกหกหนึ่ง หกสามโตแล้วก็ขีดหนึ่งครับ นี่จังบ่บัดนี้ จังบ่ เอา ลองมือนะครับเด้อ อืม เผื่อมีโชคไปนำกันเนาะครับเนาะ อ่าผู้ใดอยากสิซื้อไทยก็ซื้ออยากซื้อ ต่างประเทศก็ซื้อนะครับเนาะเอาความสะดวกเอาความ พึงพอใจเลยครับ เป็นแนวทางครับ ตาไข่มันให้รวยรายวันเลยครับ รวยรายวันเลย นี่ครับเลขรถตาไข่ก็มีแต่คนจิตศรัทธาคน เพิ่นอยากร่วมบุญกับบ่าวหน่องกับตาไข่เนาะครับเนาะ เงินทุกบาททุกสตางค์เพิ่นให้มาซื้อของให้ตาไข่บ่าวหน่องก็ซื้อมาให้ ตาม ที่เพิ่นบอกนะครับเนาะ อ่ะเบิ่งอีกรอบครับ เก้าห้าศูนย์ครับเนาะ เก้าห้าศูนย์ คันใหญ่นี่ สามหกศูนย์แล้วก็หกหกหกขีดหนึ่ง นะครับเนาะ เอาไว้ทางหลังก่อน ไว้ทางหลังก่อน แล้วก็มา เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับเนาะเก้าหนึ่งหนึ่ง อยากมีอีกบ่ มีด้านหลังอีกบ่เออด้านหลังก็มีครับ ด้านหลังก็มีโอ้บ่ได้เบิ่งอีหลีตัวนี้ นี่ครับ โอ้ยเนาะด้านหลังสองศูนย์สามเจ็ด สองศูนย์สามเจ็ดห่วย งวดว่ามันออกศูนย์สามเนาะโอ้ออกสามศูนย์เนาะ เออว่าน้องก็ว่าได้เบิ่งไหม บ่น้องเบิ่งแต่ด้านข้างและด้านหลังว่าได้เบิ่ง คันเดียวกับมีเลขอยู่สองโตเนาะก็คือเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่าเก้าหนึ่งหนึ่งกับ สองศูนย์สามเจ็ด เออ เดี๋ยวบ่าวน้องสิเขียนให้แต่ละคันเลยนะครับด้วยว่า คันหนึ่ง มีเลขจักโตคันหนึ่งมีเลขจักโตนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องสิเขียนแล้วก็สิขีดละไว้ แล้วก็ลงเลขมันจังสิบ่สับสนว่ารถคันนี้มีเลขหยังแหน่หยังสิเนาะครับเนาะอ้าว โอ้ งามงามงามมีแต่เลขคันงามงาม คันนี้มาเบิ่งอีกเบิ่งมาซองอีกเบิ่งมีอีกบ่นี่ <laughs> ว้ายเนาะบ่มีมีแต่มีแต่ทางหน้าคันเดียวนะครับ เลขเดียวนะครับเนาะ เนี่ยมีแต่ข้างหน้าเลขเดียวก็คือ หกแปดศูนย์ห้า หกแปดศูนย์ห้า อันนี้ก็มีเลขเดียวก็คือเก้าสามเออสามเก้า นี่ครับสามเก้าออกไปแล้ว อาจสิบ่แน่ได้อาจสิมาออกอีกก็ได้ นะครับเนาะ อาจสิมาออกอีกก็ได้ อะไรก็เป็นไปได้หมดครับ คันนี้ก็ เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์พลิกเบิ้ง ทั้งหน้าทั้งหลังก็มีแต่เก้าห้าศูนย์ครับ ลองซื้อติดๆไว้นะครับเด้อ นี่ติขนลุกน้ำคันนี่ ออกเล่าไปเมื่อนั้นครับ ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสอง นี่ครับศูนย์ศูนย์เจ็ดสองจะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ หนึ่ง งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด สาธุสาธุไอ้ไข่ตะไคร่บ้านบ่าวหน่องมอบโชคให้ทุกคนแล้ว มักตัวใดเสือตัวนั้นนะครับเด้อก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ